เจอกันอยู่นะคะเนาะก็เข้าไปให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะเนาะขอบคุณแม่พวงนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะอุตรับครับตานอนมาหาทุกนันสวัสดีตัวเองใช่ไหมเพราะไม่มีเพื่อนแล้วใช่ไหม ฝันดีครับครับผมเชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยเนาะก็นี่แหละเนาะ ถ้าทำงานตามสวนตามไรก็อ่อมป้าอ่อมทุกอย่างนะคะเนาะมันใส่อ่อมเนาะ แกงอ่อมน้ำน้อยๆนะคะบ้านเฮาบ้านอีสานเฮาเนาะจะแซ่บค่ะเนาะ ผักนะคะเนาะก็ เราต้องเดินไปด้วยกันนะคะเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ ต้องช่วยกันเหมือนเดิมค่ะพี่เล็กไม่ต้องห่วงเนาะขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหมันๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเนาะขอบคุณมากครอบครัวเนาะก็ว่าได้เนาะอ๋อ <laughs> นั่นอ้อแล้วอ้อแล้วสุพรรณจ้าจ้ากับบ่ไกลบ่ไกล <laughs> ออกไปตานวลนะคะ ที่มาให้กำลังใจนิดนะคะขอบคุณนะคะ หมากบัวกำหนึ่งต้องให้ได้2 ชั่วโมงเนาะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายเนาะ ก็จับประเด็นหรืออะไรก็ได้มาพูดนะคะเนาะมาพูดเนาะ ก็ขอบคุณนะคะพี่สาวขอบคุณพี่ชายนะคะเนาะขอบคุณน้องชายนะคะน้องหันมาให้กำลังใจตัวเองให้มากนะคะทุกคนค่ะเนาะ ดึงกำลังใจตัวเองกลับมานะคะเนาะดึงกลับมาแล้วก็ มาเริ่มทำใหม่เนาะอีกคนนึงนะคะเนาะ ก็แม่เขาพามาเที่ยวหายายนะคะเนาะศักดิ์นี้เป็นยายแล้วนะคะเนาะ ก็ <laughs> เป็นยายแล้วนะคะเนาะก็ เราจะพูดง่ายๆคือเราจะกลางอากาศเนาะหลับกลางอากาศแต่ปากพูดอยู่ตลอดนะเชื่อไหมนี่นะปากจะพูด2 ชั่วโมงนะคะเนาะก็บางทีก็ได้คุยมั่งบางทีก็ไม่ได้คุยบางทีก็นั่งร้องเพลงเนาะประมาณนี้ค่ะเนาะแต่ประโยชน์มากมายนะคะเนาะอันนี้เนาะ ประโยชน์มากมายค่ะทุกคนค่ะที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก ำลังใจแล้วนะคะเนาะเติมกำลังใจให้เพื่อนในกลุ่มใหญ่ๆจะมองเห็นเรา ทุกคนที่เข้าไปในกลุ่มใหญ่นะคะเนาะอันนี้แนะนำเลยเด้อใครที่ยังไม่ทำนะคะพี่เล็กน้องแชมป์นะคะขอบคุณค่ะคุณแม่พรนิพาบุญปกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังรับชมสวัสดีค่ะเยอะมากบางทีก็น้อยปะปายก็ปกตินะคะเนาะแล้วแต่การเข้าถึงเนาะนั่นแหละแล้วก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะเนาะถ้าวันไหนนะคะเนาะขั้นเวลานะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะเราถือว่าเราขั้นเวลาไปนะคะเนาะพักหนึ่งเขาก็จะมีเพื่อนมาหาเราเองนะคะเนาะถ้าไม่มีเราก็ร้องบุญมากมายเลยค่ะขอบคุณค่ะเนาะคุณพี่สมัยอนันตโสนะคะเนาะก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะคะทักทายคุณแม่คุณพี่ทุกท่านเลยนะคะเนาะไอนิตยาทองแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะตานวลสกอกำลังรับชมสวัสดีค่ะ คุณตานวลเทพสุริวงศ์ขอบคุณคุณกำลังใจเล็กๆนะคะเนาะขอบคุณคุณแม่หนูจีนยมพักดีนะคะเนาะขอบคุณแรงใจเนาะมื้อนี้จังหวัดนนท์โพดฮ้อนค่ะเนาะ ฮ้อนค่ะฝนก็บ่ตกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนคักนะคะเนาะ แบบงั้นไม่ได้นะคะลาบ <laughs> เหมือนมันอยู่ในฝันอะเชื่อไหมปากฉันก็พูดไป ในก็เลยต้องเลทเวลาไปเลยนะคะเนาะคุณแม่หนูจีนก็สวัสดีค่ะหรือไทยเทพสวัสดีหรือไทยเทพทักทายจ้านะคะหรือไทยเทพ รักทุกคนนะคะเนาะเราเข้ามาจุดนี้แล้วเนาะคือเราเห็นกันทุกวันนะคะเนาะเห็นกันทุกวัน ก็ยิ่งกว่าพี่กว่าน้องอีกนะคะเนาะบางทีพี่น้อง เม็ดบวกกินแซ่บค่ะกินแซ่บเพื่อนๆนะคะเนาะ เราก็ต้องหาเพลงมาสรรหานะคะเนาะสรรหาร้องก่อนนะคะเนาะ เนาะพักผ่อนเนาะ ก็นี่แหละนอนบ้านนิดก็ได้นะคะเนาะ เพื่อนๆท่านไหนเนาะบางทีนิดก็ไปหลับคาห้องไลฟ์ของเพื่อนเหมือนกันนะคะเนาะขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหมานๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเนาะขอบคุณมาก คุณการเชื่อมต่อกลับมาบางสวัสดีคุณบุตรสโบไอคุณบุตรสบงนะคะเนาะ คุณบุตรนะคะเนาะก็ทานดวงตานะคะก็เข้าสู่ชั่วโมงที่2ของนิตยาทองแจ้งนะคะเนาะก็ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีจ้านะคะเนาะ พัดลมก็เปิดนะคะเนาะเปิดดังเทิงแต่กัดยุงเนาะยุงมันหลายนะคะเนาะเป็นบ้านสวนนะคะเนาะยุงก็หลายแน่นะคะเนาะ อยู่ใกล้ๆกันจ้าแม่ขออนุญาตไปห้องอื่นค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวคอมเมนต์นิดอ่านนั่นเก่าเนาะคอมเมนต์คือเป็นอย่างซีเนาะบาทนี้เนาะ ไปถึงสายก็ไม่ทิ้งกันนะคะเนาะ ก็นี่แหละเนาะเราก็รู้จักกันมาก็หึงแล้วเนาะพักหนึ่งแล้วนะคะเนาะ ก็มันเป็น เรายินดีจากใจนะคะเนาะ ก็ ทั้งง่วงเนาะเราก็ต้องหาอะไรรับประทานนะคะเนาะอันนี้คงไม่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะแกะเผื่อนตานวลนะคะวันนี้เนาะ ขึ้นช้านิดนึงนะคะเนาะแต่ก็ขึ้นไลฟ์เหมือนเดิมนะคะขอบคุณพี่การนะคะคิดถึงนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้เนาะ กะน้องนิดกะ เห็นหรือยังคะโอ้ยยังค่ะคุณแม่ ยังค่ะคุณแม่ขายังบ่ผ่านค่ะยังบ่ผ่าน ยังอีกหลายอยู่ค่ะคุณแม่ยังบ่ผ่านนะคะเนาะยังอีกหลายเลยค่ะเนาะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะเนาะไม่ว่าจะเพื่อนรุ่นไหนเนาะหนูก็นับถือเป็นพี่เหมือนเดิมนะคะเนาะเป็นพี่ถึงป.3 ได้ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะดีใจค่ะเนาะ จากที่ตัวเองลงไปถึงอนุบาลแล้วดีใจหลายค่ะเนาะมาถึงป.3 นะคะเนาะขอบคุณหลายๆก็เป็นกำลังใจนะคะเนาะกำลังใจของนิดนี่แหละนะคะเนาะวันนี้ AI ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์คยังอีกหลายชั้นว่าง่ายๆซะ ยังอีกหลายปอค่ะคุณแม่เนาะกันนี่แหละเฮาก็ยังต้องสะสมนะคะคลิปพรุ่งนี้ทำงานไหมครับพี่สาวทำสิครับผมโอ้ยทำไมเรียกพี่สาวอีกแล้วเดี๋ยวเรียกป้าเรียกพี่อีกแล้วเนาะ อารมณ์ลาดบัวหลวงบ่ค่ะโอ้ของนิดก็อยู่นี่แหละนนทบุรีนะคะเนาะลาดบัวหลวงนี่มันออกไปทางจังหวัดอีหยังหนอเนาะน้องนิดก็บ่ค่อยรู้จักเส้นทางปานใดนะคะเนาะ ความคิดถึง กำลังเดินทาง ทักทายก่อนนอนจ้าใจนะคะที่มาส่งมอบให้นิดเนาะขอบคุณมากมายค่ะ พี่กุหลาบก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะน้องขอบคุณค่ะพี่กุหลาบขอบคุณค่ะเดินของเราไปร้องไปอย่างตามวัดตามวาเป็นนี่เขาเจ้าก็ต้อนรับดีดีค่ะเนาะคือว่าง่ายๆคือแขกไปเยี่ยมบ้านเนาะแต่ก่อนนะคะเนาะเป็นแบบนี้ภาพนิ่งเนาะค่ะเนาะก็นานๆทีเนาะช่วงนี้เห็นพี่การส่งคลิปมาก็เฮิงๆจึงเห็นนะคะเนาะนานๆถึงเห็นเนาะ เป็นกำลังใจเทพสุริวงศ์ขอบคุณคุณกำลังใจเล็กๆนะคะเนาะขอบคุณคุณแม่หนูจีนยมพักดีนะคะเนาะชีวิตก็มีคุณค่าอย่างนั้น นั่งมองแขนดูตัวเอง มองหน้าตัวเอง ก็จับประเด็นหรืออะไรก็ได้มาพูดนะคะเนาะมาพูดเนาะ ก็ขอบคุณนะคะพี่สาวขอบคุณพี่ชายนะคะเนาะขอบคุณน้องชายนะคะน้องคนชนบทนะคะเนาะหากินตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเนาะตาม หน่อไม้ตามหนองคลองบึงนะคะเนาะ ก็แต่สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดพูดนะคะเนาะเพราะว่าเราต้อง พูดไปเรื่อยๆนะคะเนาะพูดไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆใครจะเข้าไม่เข้าก็ช่างเรา ก็เป็นกำลังใจนะคะเนาะกำลังใจของนิดนี่แหละนะคะเนาะวันนี้ AI ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์คยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าเป็นภาษาน้องนิดก็ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับทุกเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เป็นคนไม่เป็นคน เหมือนกับหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย เม็ดบัวค่ะเม็ดบัวเนาะเม็ดบัวสดเนาะ ไอ้เพื่อนน้อยเราก็ต้องพูดไปนะคะเนาะพูดไปพูดแล้วก็อย่าหยุดด้วยนะคะไม่ใช่พูดแล้วก็ อะไรอยู่ไม่ได้ นะคะเนี่ยค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะก็ดีใจ วันนี้ดีใจอะไรรู้ไหม2 วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นตานะคะเนาะก็รู้ไทยเทพนะคะขอบคุณค่ะเนาะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะถ้าโทรศัพท์นี้จ้า จ้า เม็ดบัวพี่ เนี่ย เม็ดบัวนะ ที่มาในห้องไลฟ์นิดนะคะเนาะ ก็จะมีการคบๆแคบๆหน่อยนะคะเนาะคือแก้ง่วง <laughs> วันนี้อเม็ดบวมก็ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะบ่ใช่ปัญหานะคะเนาะ ไลฟ์ดึกเขาก็ต้องดึกนะคะเนาะพี่สุดตาก็สวัสดีค่ะยายดาจ้านะคะเนาะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายค่ะเนาะทุกกำลังใจนะคะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เล็กเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะเนาะก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้นิดขอบคุณมากเลยนะคะเนาะหรือไทยเทพก็ขอบสวัสดีคุณพี่สมัยสวัสดีพี่นั่งร้องเพลงนะคะเนาะระหว่างรอเพื่อนๆนะคะเนาะการร้องผิดร้องถูกนะคะแล้วก็บ่เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะ ร้องผิดร้องถูกก็จะ4 ทุ่มแล้วนะคะเนาะเวลาเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มาส่งมอบให้นิดเนาะขอบคุณค่ะพี่พัฒน์อบอุ่นเนาะตอนนี้นิดกำ